นี่คือปีที่ 9 ปีที่มีนักวิ่งและผู้เข้าร่วมงานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว
เราทำให้บุรีรัมย์มาราธอนซึ่งเป็นบุรีรัมย์ของคนบุรีรัมย์เป็นมาราธอนแห่งความสุขของนักวิ่งทุกๆคน
จากทุกหัวใจของคนบุรีรัมย์ และทุกก้าวของนักวิ่ง ทุกแรงเชียร์ สู่ท่วงทำนองแห่งความสุขสนุกสนานพร้อมก้าวสู่ปีที่ 10 อย่างยั่งยืน บุรีรัมย์มาราธอน 10 Year Anniversary บุรีรัมย์มาราธอน Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง 10 ปี บุรีรัมย์มาราธอนกับ 10 ปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยหัวจิตหัวใจของคนบุรีรัมย์พบกับ 10 เรื่องจริงที่สะท้อนความตั้งใจเปิดมุมมองใหม่ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน จำนวนรวมนักวิ่ง 9 ปีที่ผ่านมาเราต้อนรับนักวิ่งรวมทั้งสิ้น 217,213 คน ซึ่งหากนำจำนวนมายืนเรียงต่อกันเป็นกำแพงมนุษย์จะมีความยาวถึง 151 กิโลเมตร หรือเทียบเท่ากับระยะทางจากกรุงเทพมหานครไปถึงจังหวัดเพชรบุรี ระยะทางรวมของนักวิ่ง 6,898,095 กิโลเมตร คือตัวเลขระยะทางของนักวิ่งรวมทั้งหมดที่เคยวิ่งบุรีรัมย์มาราธอนซึ่งมากพอที่จะเดินทางจากโลกไปกลับดวงจันทร์ถึง 9 รอบ กองเชียร์และผู้ติดตามกว่า 1,178,623 คนที่ร่วมสร้างปรากฏการณ์เทศกาลดนตรีที่มีความยาว 42.195 กิโลเมตร ซึ่งมากพอที่จะเติมเต็มความจุของสนามฟุตบอลโลกนัดชิงได้ถึง 11 สนาม ตอกย้ำความเป็นที่สุดของกองเชียร์บุรีรัมย์มาราธอน อาสาสมัครเบื้องหลังความสำเร็จที่งดงามนี้คือหัวใจของอาสาสมัครกว่า 90,000 คนที่ร่วมมือร่วมใจตลอด 9 ปี ซึ่งเทียบเท่าจำนวนอาสาสมัครของ World Major อย่างโตเกียวมาราธอน จำนวนลูกชิ้นยืนกิน เราเสิร์ฟลูกชิ้นยืนกินไปแล้วกว่า 1,350,000 ลูก ซึ่งถ้านำมาเรียงต่อกันจะมีความสูงเทียบเท่ากับภูเขาเอเวอเรสต์ต่อกัน 4.5 ลูก ปริมาณน้ำดื่มที่แจกนักวิ่งตลอด 9 ปี คิดเป็น 495,000 ลิตร เทียบเท่ากับ 825,000 ขวด มากพอให้สามารถนำขวดพลาสติกไปรีไซเคิลเป็นเสื้อฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้มากกว่า 58,000 ตัว จำนวนผลไม้ที่เสิร์ฟนักวิ่งกว่า 1 ล้านชิ้น เทียบเท่ากับการสนับสนุนเกษตรกรไปแล้วกว่า 260 ไร่ ด้วยผลผลิตกว่า 182 ตัน เราเสิร์ฟของดีบุรีรัมย์ไปแล้วกว่า 1,500,000 เสิร์ฟ เท่ากับการอุดหนุนร้านอาหารท้องถิ่นไปแล้วกว่า 7,500 ร้าน สร้างรายได้มหาศาลคืนสู่ชุมชน ภาพถ่ายทุกรอยยิ้ม ทุกก้าวการวิ่งถูกบันทึกไว้ด้วยรูปถ่ายของนักวิ่งกว่า 13,093,817 รูป เทียบเท่ากับจำนวนรูปที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ได้ถึง 375 แห่ง มูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างเม็ดเงินสะพัดในพื้นที่ตลอด 9 ปีกว่า 4,100 ล้านบาท เทียบเท่าการสร้างงานให้คนท้องถิ่นกว่า 50,000 ตำแหน่ง ครอบคลุมทั้งธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร ขนส่ง และบริการชุมชน วันนี้ 10 เรื่องจริงกับจำนวนตัวเลขอันน่าทึ่งที่ยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับจำนวนหนึ่งที่ไม่อาจนับเป็นตัวเลขได้ นั่นคือความสุขและความทรงจำที่เกิดขึ้นกับนักวิ่งตลอด 9 ปีที่ผ่านมา สิ่งนี้จะยังคงถูกนับในหน้าประวัติศาสตร์ต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งหมดนี้คือ 1 ทศวรรษแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจ 1 ทศวรรษแห่งการสร้างความสุข 1 ทศวรรษแห่งการส่งต่อแรงบันดาลใจให้กันและกัน เพียงหนึ่งทศวรรษที่เปลี่ยนงานวิ่งธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นสวรรค์ของนักวิ่งตลอดไป มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนับถอยหลังสู่ทศวรรษแห่งความภาคภูมิใจ 10 ปี บุรีรัมย์มาราธอน แล้วพบกัน บุรีรัมย์มาราธอน 2026 พรีเซนเต็ดบาย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง 24 มกราคม 2569